ท่านผู้ชมครับ คู่เอกของศึกเจ้ามวยไทยเป็นการป้องตำแหน่งแชมป์รุ่นเฟเธอร์เวทของเวทีมวยสยามครับ อนันตศักดิ์ พันยุทธภูมิเจ้าของตำแหน่งกับผู้ท้าชิงเพชรน้ำเอก ส.ศิริวัฒน์ คุณตะไลเทพนันทิลาภากรครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครเป็นผู้มอบมาลัยประวัติคู่มวยนั้นเชิญคุณพัชรีครับ
ค่ะสำหรับ คู่ป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยในวันนี้นะคะมุมแดงอนันตศักดิ์ พันยุทธภูมิน้ำหนักที่ชั่งเมื่อเช้าหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ค่ะเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์ชกมวยมาทั้งหมดเจ็ดสิบห้าครั้งชนะหกสิบครั้งแพ้สิบห้าครั้งครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นชนะคะแนนเพชรน้ำเอก ส.ศิริวัฒน์ที่เวทีลุมพินีปัจจุบันอายุยี่สิบห้าปีตอนนี้ก็เป็นอยู่ในคณะของคุณยุทธภูมิแจ้งโพนาคนะคะซึ่งก็เป็นคณะเดียวกับคุณ เอ็ม สิบหก บกสหรือภาคภูมิแจ้งโพนาคนักมวยที่เคยชกในคณะโอลิมปิกที่แอตแลนตาของทีมชาติไทยเรามุมน้ำเงินนั้นเพชรน้ำเอก ส.ศิริวัฒน์น้ำหนักที่ชั่งเมื่อเช้าหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เป็นชาวจังหวัดเชียงใหม่ชกมวยมาทั้งหมดหกสิบหกครั้งชนะห้าสิบแปดครั้งแพ้หกครั้งเสมอสองครั้งครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นแพ้คะแนนอนันตศักดิ์ที่เวทีลุมพินีปัจจุบันอายุยี่สิบปี
กรรมการบนเวที กรรมการสมยศมงคลเดชครับ แล้วก็กรรมการสักขีพยานคุณอุลานกุลร่วมบุญครับ เอ เอ็ม เก้าเก้าเก้า นะครับ และคุณปฐมพงษ์ผลอารีจากสยามกีฬา วันนี้ เอ็ม สิบหก ครับ มาให้น้ำให้ท่าเองนะครับก็มาเชียร์กันเต็มที่ ศึกนี้ก็ถือเป็นศึกแก้มือแล้วครับทั้งนี้เพราะว่าเพชรน้ำเอกนั้นเคยพ่าย อนันตศักดิ์ พันยุทธภูมิมาแล้วแต่ว่าไม่ใช่ว่าแพ้แล้วจะแพ้เลยนะครับ แพ้แล้วก็ชนะได้เหมือนกันวันนี้มาดูครับจะชนะได้หรือไม่อย่างไรนะครับ ผลมวยสามคู่แรกครับเมืองพิชัยบกสชนะคะแนนเพชรดำสบุญญาขอไปครับชนะเทคนกเอาครับ เมืองพิชัยชนะเทคนกเอายกสองเพชรดำสบุญญาด้วยใช้หมัดถล่มเข้าที่ปลายคางครับ คู่ที่สอง ชิงแชมป์รุ่นพินเวสของเวทีมวยสยามชนะชัยสสกุลวงศ์ชนะคะแนนคมกริตคลังไม้ทุ่งสร้างขอนแก่นคาดเข็มขัดแชมป์ไป และคู่สามเด่นทนดีนครทองปาร์ควิวชนะคะแนนเชิงชายยุทธกิจคู่นี้เป็นการป้องกันตำแหน่งครับ ฝ่ายแดงครับซ้ายมืออนันตศักดิ์ เป็นเจ้าของแชมป์นะครับเข็มขัดคาดอยู่ที่เอว ผู้ท้าชิงเพชรน้ำเอกสศิริวัฒน์ครับ และถึงแม้จะเป็นการชิงแชมป์ก็ตามรางวัลเหมือนเดิมครับ แต่ก้านคอศอกกลับเข่าลอยหมื่นหนึ่งจากจัดสิน จระเข้ฟาดหางสามหมื่นครับ ชกและเกิดแผลแตกมีค่ารักษาพยาบาลเข็มละห้าร้อยนะครับ แล้วก็น็อกได้ก็ ห้าพัน จากเอสรูปเอดีสามฝาดำน้ำมันเครื่องซับระบนทุก น็อกเร็วในรอบเดือน สร้อยคอทองคำเส้นจากหมู่บ้านนครทองปาร์ควิวครับ เดียวที่ก้าบามปวดเมื่อยกล้ามเนื้อครับนักกีฬา พบกันมาแล้วครับไม่ต้องดูชั้นเชิงแล้ว เปิดตำราว่าจะเข้าทำยังไงครับ เพชรน้ำเอกซ้าย อนันตศักดิ์ซ้ายเหมือนกัน พิสูจน์ครับซ้ายกับซ้ายใครจะดีกว่า ทั้งต่อยทั้งเตะครับ เคยชนะมาแล้วอนันตศักดิ์ก่อนจะขึ้นเวทีบอกพี่ไม่ต้องห่วง เคยชนะมาวันนี้ชนะอีก แต่ว่าจะได้เลยไม่ได้ต้องติดตามชมครับเพื่อเป็นการถ่ายทอดสดๆจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ สูงกว่าครับกรรมการสมยศเร่งครับเร่งให้เข้าทำกันหน่อย เข้าไปหมัดสวน ได้เปรียบเล็กน้อยครับทางด้านของผู้ท้าชิง เพชรน้ำเอก ซ้ายเหมือนกันมาสอยด้วยซ้ายสอยมาก็เอาเท้าคืนไปเท้าขวาบ้างขวาทีหนึ่งซ้ายสวนมาทีหนึ่ง ใบหน้าใบตาหล่อเหลาครับเพชรน้ำเอกหมดยกที่หนึ่ง คู่คู่ป้องกันตำแหน่งนี่เราชมภาพช้าครับ ระหว่างให้น้ำนั้นทั้งสองมุมแล้วครับ วิชิตลูกบางมาสร้อยก็ให้น้ำทางฝ่ายเพชรน้ำเอก เอ็ม สิบหก บกสครับอยู่ทางมุมแดง ดูภาพครับ แข้งซ้ายวืดเข้าไป เรียกว่าวันนี้นักมวยก็เก่งครับพี่เลี้ยงก็เรียกว่าพี่เลี้ยงชั้นหนึ่งเหมือนกันนี่ครับคุณพ่อคุณพ่อ
ครับคุณคุณอดุลเดชครับ เสื้อลายนั่นนะครับคุณยุทธภูมิแจ้งโพนาคพ่อของ
อ่า ครับ
เอ็ม สิบหก ครับถ้า เอ็ม สิบหก อยู่ซ้ายมือนะครับมั่นนะครับ เอ็ม สิบหก บกสหรือภาคภูมิแจ้งโพนาคนั่นนะครับหันหน้ามานะครับ หน้าตาก็หล่อๆเอาการทีเดียวครับ
นี่
นี่วิชิตเนาะวิชิตลูกบางปะสร้อยครับ วิชิตไพรอนันต์ครับ
เรียกวันนี้นักมวยก็เป็นที่รู้จักพี่เลี้ยงก็รู้จักกันดีครับแหมถ้าจับพี่เลี้ยงต่อพี่เลี้ยงขึ้นมาสู้กันบนเวทีผมว่ามีความสนุกไปอีกอย่างเหมือนกัน และนี่คือความเข้มข้นของศึกเจ้ามวยไทย บริษัทบอสบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดเป็นผู้จัดแข่งขันครับ ถ่ายทอดสดทางไทยทีวีสีช่องสาม เขามีสโลแกนครับ คุ้มค่าทุกนาทีครับเมื่อดูทีวีสีช่องสาม และจะดูสนุกสนุกดูมวยมันๆต้องศึกเจ้ามวยไทยครับ มา ทางด้านของเพชรน้ำเอกก็ สับศอก ศอกนี้ เอาขวาค้ำ อนันตศักดิ์เข้าประกบ ตีไม่ตีไม่ตีครับตีศอก โอ้เจอหมัดซ้ายเหมือนกัน หน้าสันเจอศอกสั้นอีก วันนี้ครับไม่ว่าใครจะแพ้ชนะเจ็บทั้งคู่ครับ เพราะทั้งคู่นั้นเป็นมวยสไตล์บุกด้วยกันทั้งคู่เรียกว่าไม่ยอมถอยด้วยกันและกัน นี่คือความมันของศึกเจ้ามวยไทยสับศอกก็ไปอีก แตกน้ำมิกอ้าวเตะตัดเตะตามแหม กรรมการสมรสเตือนครับ จะจงใจหรือไม่ไม่ทราบครับแต่ล้มแล้วตามเลย ตามน้ำครับ ก้มหน้าก้มตางุนกลับมาก็คืออนันตศักดิ์ แต่ตัดก็อีกพับใน ทางด้านเพชรน้ำเอกนั้นทั้งหมัดทั้งศอกแล้วครับ อ้าวเตะตัดล้มคืนเลย แหมลูกนี้ เห็นชัดเจนหน่อย ยกนี้เป็นยกที่สองนะครับ ชมมวยระดับแชมป์แล้วไม่ต้องบรรยายครับ มันจริงๆ โอ้เตะตัดเข้าไปอีก แต่เพชรน้ำเอกก็ถูกก็ถูกครับตามเข้าไป มวยคู่นี้อยู่ที่จังหวะเตะตัดพับใน โดนไปหลายๆทีก็ถอยไม่ออกเดินไม่ได้เหมือนกัน ทางด้านของเพชรน้ำเอกพยายามใช้ศอกนะครับ ศอกมาศอกนี้ดักไว้เลย เอาศอกต่อศอก เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวคงจะได้เรื่อง ร้อยยี่สิบหกปอนด์ เจ้าของตำแหน่งครับ อนันตศักดิ์ผู้ท้าชิงเพชรน้ำเอก สับศอกเข้าไป เข็มขัดดูที่เอวมีบี้เลี้ยงค่าฝึกซ้อมเดือนละ ห้าพัน ครับ
หมดยกที่สอง
หมดยกที่สองเจ้ามวยไทยคู่นี้เป็นคู่เอกครับ อนันตศักดิ์สับศอกซ้าย ทางด้านของเพชรเอกก็โต้ด้วยแข้ง ทั้งคู่นะมีศอกครับ มาไปบังบนนะครับเลยถูกเตะแต่ล่างตามครับที่ปลายคางครับ ปลายเท้าสัมผัสปลายคาง นี่ครับตั้งศอกสับเข้าไปเหมือนกัน อนันตศักดิ์โต้ในการใช้มาซ้ายสอยหักศอกซ้าย มาน่ากลัวนะครับ
ครับคุณอดุลเดชครับปกติแล้วอนันตศักดิ์นั้นได้ฉายาว่าศอกขวานนะครับ
ครับ
แล้วก็จามแต่ละครั้งนี่ต้องมีอันจะต้องแตกกันเลยวันนี้ไม่ทราบว่าฉายาที่ว่านี้จะใช้ได้หรือเปล่าครับ
<laughs> ก็ต้องติดตามชม อันนี้เป็นการถ่ายทอดสดๆครับบอกล่วงหน้าไม่ได้
ที่สาม
ครับ
ยกต่อไปนี้เป็นยกที่สามครับของศึกเจ้ามวยไทยคู่เอกของรายการครับ เป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์รุ่นจูเนียร์เฟเธอร์เวทรุ่นเฟเธอร์เวทครับ ของเวทีมวยสยามหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ฝ่ายแดงเจ้าของตำแหน่ง อนันตศักดิ์พันยุทธภูมิครับผู้ท้าชิงเพชรน้ำเอกส.ศิริวัฒน์ อยู่ในยกสาม ทั้งคู่นี้เป็นมวยลุยนะครับเป็นมวยเดินหน้า แลกหมัดกันซ้ายต่อซ้าย อาศักดิ์แถมด้วยเท้าอีกเริ่มเล่นศอกกันทั้งคู่แล้วครับ มาไปกินว่านอะไรกันมาเหนียวเหลือเกิน ด้านเพชรน้ำเอกนั้นได้เปรียบทั้งส่วนสูงนะสูงใหญ่กว่าแต่ว่าศักดิ์ไม่กลัวครับสับศอกไปอีก ต่างคนต่างใช้ศอกครับสับศอกเข้าไป ศอก มาแอนนาซินบอกว่าเตรียมเงินไว้จ่ายแล้วครับตีศอกเข้าไปอีกไม่ถึง แตกมานับไปแล้วครับเข็มละห้าร้อยบาทแอนนาซินยินดีจ่ายครับ ถือเป็นว่าค่ารักษาพยาบาล แต่ถ้านอกได้ก็มี ห้าพัน จากเอสรูปเอดีสามฝาดำครับ โอ้โห เล่นกันหนักๆแรงๆทีเดียวอย่างที่ผมบอกนะครับ ใครแพ้ชนะเจ็บทั้งคู่ ทั้งหมัดทั้งเท้าครับ ตอนนี้ทางด้านของเพชรน้ำเอกพยายามสาว ประกบตีได้ไหม ทั้งคู่เนี่ยเป็นมวยเดินหน้านะครับต่างคนต่างเดิน มา เรียกกันว่า ทุกวินาทีนั้นมีค่าของทั้งสองคน จังหวะใครจะเป็นฝ่ายเดินเท่านั้นเอง นี่แหละครับ ถ้าฟิตไม่ครบทางวงจรลำบาก เรียกว่ารุกก็ต้องได้รับก็ต้องเก่ง ถีบยันไว้ สาวหมัดเข้าไป อยู่ทางมุมแดงครับ ก็คงจะเหมือนเดิมนะครับคุณดาวใจไพจิตร มาทุกสัปดาห์เอาบัตรอาหารมาแจกให้ครับผู้ชนะ ห้องอาหารบ้านดาวใจครับสุขุมวิท ขยับเข้าไป ถีบยันไว้และหมัดต่อ เอ๊ะเจียดไป หมาเล่นกันแรงแรงครับหมัดซ้ายของอนันตศักดิ์ สอยเข้าไปอีก อาจารย์หมัดซ้ายเข้าบ้างหมาผมกระจายเลยทีเดียว หนีเข่าก็หน้าท้อง
หมดยกที่สาม
หมดยกที่สาม นี่ครับศอกมาก็ศอกไปศอกมาอีกสองศอกก็หนึ่งศอกครับ ไม่แตกครับแตกมี ค่ารักษาพยาบาลจากเอ็มซีเข็มละห้าร้อยครับ และผู้ชนะในคู่นี้จะได้รับบัตรรับประทานอาหาร สองพัน จากร้านอาหารบ้านดาวใจนะครับซึ่งมีกับแกล้มทีเด็ดก็คือกุ้งฟูปูดองมะม่วงสดนะ อาหารไทยจะเป็นแกงเลียงชูชีปลาเนื้ออ่อนรับรองว่าไปทานแล้วต้องติดใจครับคุณดาวใจประจิตบริการดูแลอย่างใกล้ชิดครับเจ็ดหนึ่งหนึ่ง ศูนย์สองเจ็ดหกโทรศัพท์ไปจองกันล่วงหน้านะครับ ต้องการจะเปลี่ยนบรรยากาศในการรับประทานอาหารเชิญที่บ้านร้านอาหารบ้านดาวใจสุขุมวิทซอยที่ เจ็ดสิบเอ็ดครับ ยกต่อไปนี้เป็นยกที่สี่ครับ ฝ่ายแดงเจ้าของตำแหน่งอนันตศักดิ์ผู้ท้าชิงน้ำเงินเพชรน้ำเอกครับ เตะตัดล้มคลืนเลยหมาเรียกว่าถอนรากถอนโคนครับ ดูกันลำบากใครจะอยู่ใครจะไป อะไรจะเกิดขึ้นต้องบนเวทีครับ โอ้เจอศอกซ้ายครับศอกซ้ายครับปลายคางล้มทั้งยืนแตกด้วยครับแตกด้วยโอ้ล้มยืนไม่ไหวครับไม่ไหว เจอศอกซ้ายครับปลายคางครับนี่นะครับ ขุนขวาขุนศอกจอมขวาน โอ้แตกด้วยครับแตกด้วยปลายคิ้วซ้าย ต้องใช้เปลครับคนละเปลขึ้นไปเลย โอ้โหเจอศอกเข้าไปเต็มเต็ม ตอนนี้ถ้าไปถามว่าบ้านอยู่ไหนเพชรน้ำเอกบอกไม่ถูกดูนะครับดูศอกซ้ายได้ดีครับ ถอยห่างครับ จังหวะนี้นะครับศอกเป้งเข้าไปที่ปลายคิ้วครับ ปลายคิ้วซ้ายแตกด้วยครับ
ครับคุณอดุลเดชครับที่บอกไว้ครับ คือศอกขวานครับ
ฮะ
นั่นนะครับเลือดครับคุณอดุลเดชครับ
โอ้โห
ไม่ทราบว่าจะกี่เข็มครับเดี๋ยวคงได้ทราบกันครับเข็มละห้าร้อยครับ
ต้องร้องโอ้โหแล้วครับ
ครับ
คู่นี้ก็รับไปแล้วครับบัตร สองพัน ครับบัตรรับประทานอาหารที่ร้านอาหารบ้านดาวใจ สุขุมวิทซอยเจ็ดสิบเอ็ดครับโทรศัพท์เจ็ดหนึ่งหนึ่ง ศูนย์สองเจ็ดหกโทรศัพท์ไปสอบถามคุณดาวใจอยู่ตลอดทุกเวลาดูอีกครั้งครับศอกซ้าย
ดูอีกทีครับ นี่นะครับคุณ
เป้งเข้าไป มาตอนนี้ไปถามว่าบ้านอยู่ไหนบอกไม่ได้ครับแต่ว่าไม่ได้อยู่ที่บ้านร้านอาหารดาวใจไปได้ครับทุกวันนะครับ เปิดบริการตั้งแต่ เช้าเลยครับตั้งแต่เช้าเลยครับ แล้วก็เรามีฉลอง
ครับ
คริสต์มาสและปีใหม่ครับ
คุณอดุลเดชครับตอนนี้คุณผจญอุลาปาธรครับ ประธานบริษัทบอสบ็อกซิ่งโปรโมชั่นขึ้นไปคาดเข็มขัดให้กับอดุลศักดิ์พันธ์ยุทธภูมิครับใช้ศอกซ้ายครับ ศอกขวานจริงๆครับคุณอดุลเดชครับ
ตอนนี้เป็นการมาป้องกันตำแหน่งไว้ได้เข็มขัดอยู่ที่เอวครับเชิญชมสิ่งที่น่าสนใจครับ
ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวดูคู่ต่อไปครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่านึกถึงมวย โอ จี